สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแดนนี่โพสต์เศร้าหลังเห็นภาพอดีตภรรยามิ้วกี้ไปรยาควงดีเจเคหวานใจคนใหม่หลังจากที่มิ้วกี้ไปรยาประกาศเลิกรากับสามีแดนนี่ดานิเอลเบรสซิ่งท่ามกลางความตกใจของแฟนคลับจำนวนมากเพราะเสียดายความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่ดูรักกันมากซึ่งภายหลังลดสถานะลงดูเหมือนว่าฝั่งมิ้วกี้จะ move on ได้แล้วหลังมีคนเข้ามาดามใจนามว่าเคเนื่องจากเธอได้โพสต์ถึงเคเพื่อเป็นการขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตแต่ทางฝั่งแดนนี่จะยังไม่สามารถ move on ได้เนื่องจากล่าสุดแดนนี่ได้อัพ ไอ จี Story เป็นรูปของมิ้วกี้นั่งถ่ายรูปคู่กับดีเจเคหวานใจคนใหม่ผ่าน ไอ จี Story พร้อมกับข้อความว่าก็แค่ต้องรับมันให้ได้ แฮชแท็ก ปิดการมองเห็น แฮชแท็ก ไม่ได้แปลว่าไม่ได้เกิดอะไรขึ้นแต่ล่าสุดแดนนี่ลบ ไอ จี Story นี้ไปแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ